สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ รุ่นหนุมานออกศึกนะครับ วันนี้ก็จะมีทั้ง บล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกนิยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เริ่มจากการแยกบล็อกก่อนละกันนะครับ เหรียญแรกที่หยิบมานะครับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับ นิยมยังไงนะครับเหรียญนี้เรียกว่า บล็อกเงานะครับหลังยันทะลุนะครับ บล็อกเงา เนี่ยนะครับ เห็น เหมือน หลวงพ่อไหมครับเห็นเหมือนหลวงพ่อลางๆไหมครับด้านหลัง จะเป็นรูปนั่งขัดสมาธิตรงนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเข่านะครับ นี่เป็นเข่าแล้วเป็น ด้านบนหลวงพ่อนะครับถ้าส่องดีๆจะเห็นนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยพวกยันนะครับจากด้านหน้านะครับ นี่พวกยันตรงเนี้ย คือจะติดหมดเลยนะครับเหรียญนี้ติดชัดมากนะครับ ผมส่องให้ดู นี่นะครับจะมียันนะครับแล้วเข่าเนี่ย ติดชัดนะครับ เห็นหลวงพ่อทั้งองค์นะครับถ้าส่องดีๆนะครับ ในนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่ ด้านบนก็จะมีนะครับ อันนี้คือบล็อกนิยมนะครับเล่นหากันก็ แพงกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชัดด้วยนะครับแล้วแต่ความชัดด้วยก็ไม่นิดนะครับก็ ค่อนข้างหลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีนะครับ ด้านหน้าก็จะมีติดเนี่ยเป็นตัวหนังสือนะครับ ชี้ให้ดูนะครับ ตรงบริเวณช่วงนี้นะครับ จะมีติดหมดนะครับแต่ว่าจะเห็นลางๆนะครับผมจะส่องให้ดูชัดๆตรงที่ติดชัดๆนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบเงาลางๆนะครับ อันนี้คือบล็อกนิยม ส่วนบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาก็ทั่วไปเลยก็คือจะไม่มีแบบเป็นเงาที่ผม ชี้ให้ดูนะครับก็จะเป็นแบบว่าเหรียญทั่วไปนะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับ ส่องยากนิดนึงนะครับเหรียญเลี่ยม รุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างก็ 4,000 เหรียญนะครับแยกเป็น ทองแดงลมมันปู 2,000 เหรียญนะครับลมดำ 2,000 เหรียญ ต่อไปนะครับเรามา วิธีการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับหนุมานออกศึกนะครับ ให้ดูเหรียญสว่างๆหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับเหมือนเดิมนะครับเบสิกพระทั่วไปเลยนะครับจดจำพิมพ์นะครับจดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นๆนะครับ พวกลูกตาเส้นหน้าผากอะไรนะครับ ต้องคมนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆ นะครับ อักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ เหรียญนี้ก็จะมีติดเงาบางๆเหมือนกันนะครับ เห็นไหมจะมีแบบลางๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดูนะครับเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับเหรียญต้องไม่บวมนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเอาเร็วๆนะครับเบสิกทั่วไปน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมจะไปชี้จุดจ่ายตังค์เลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็น ยันหนุมานออกศึกนะครับ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกนะครับ เรามาดูนะครับหูเจาะนะครับรอยปิ้นนะครับ ปิ้นขอบปิ้นอะไรต่างๆนะครับ รุ่นนี้รูเจาะก็จะเล็กๆนะครับ ปิ้นเล็กน้อยนะครับ จะมีเส้น ตรงใต้หูเหรียญนะครับใน 2-3 เส้นคมๆนะครับ วิ่งแบบเป็นแนวนอนนะครับเนี่ย 2-3 เส้นนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ พวกจุดตำหนิอะไรต่างๆผมจะไม่ค่อยชี้ให้ดูนะเพราะเยอะนะครับแล้วแต่คนดูด้วย จะมาดูจุดที่แบบว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ ต่อไปนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ หลายๆคนใช้ดูเลยนะครับ ก็คือตรงใต้กระหนกนะครับขวาด้านขวามือเราตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีจะงอยอยู่นิดนึงนะครับก็คือเขาจะตัดลงมาแล้วเป็นจะงอยมานิดนึงนะครับ ถ้าของเกเขาจะเรียบไปเลยนะครับจะไม่เห็นจะงอยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดู เห็นไหมครับ จะมีจะงอยมาหน่อยนึงนะครับแบบนี้ก็แท้เลยนะครับ แบบนี้ก็แท้เลยนะครับ เพราะของเกเขาจะเรียบไปเลยนะครับของเกเขาจะ เป็นแบบลงมา ปึ๊บแล้วก็ลงมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนขอบตัดนะครับเดี๋ยวผมเทียบเหรียญให้ดูนะครับ เรามาดูขอบตัดด้าน พลิกขวามือนะครับพลิกขวามือมาดูลักษณะขอบตัดนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นตัดขาดครึ่งนะครับ เหมือนพระปี 2500 ทั่วไปเลยนะครับ ให้จำลักษณะตัวตัดนะครับ ส่องยากนิดนึงครับ จุดใช้ดูว่าใช้ดูได้หลายตำแหน่งนะครับแต่จุดที่ผมบอกเนี่ยน่าจะคือง่ายสุดนะครับดูพระในเลี่ยมก็ได้นะครับ จุดตรงใต้กระหนกเมื่อกี้นะครับ ลักษณะตัวตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายมือบ้างนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวดูตรงใต้กระหนกด้านซ้ายมือเราก็ได้นะครับพลิกมา ตรงใต้กระหนกนี้นะครับจะมีเส้นเหมือนฟันหนูนะครับสองเส้นตรงบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็ใช้ดูได้นะครับ จะชัดที่สุดแล้ว เห็นไหมครับจะมีสองเส้นใหญ่ๆนะครับเหมือนฟันหนู ถ้าแบบนี้ก็แท้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบตัด ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายนะครับ เล่นง่ายนะครับ แต่บล็อกเงาเนี่ยสำหรับผมว่าพบเจอยากนะครับบล็อกเงาที่เป็น ยันทะลุแบบนี้นะครับที่จะเห็นหลวงพ่อชัดๆนะครับ ส่อง ในนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะแต่องค์จริงเนี่ยเห็น หลวงพ่อทั้งองค์เลยนะครับต้องเรียกว่าเห็นทั้งองค์เลย ในนี้อาจจะไม่ชัด แต่ตรงเข่าสองข้างเนี่ยชัดมากนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดมีพระรุ่นนี้นะครับอยาก จะปล่อยเช่านะครับก็ ทางเรายินดีรับเช่านะครับ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ